เรื่องแฟนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ความรักอะไรต่างๆ
มันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ
เวลาเจอข่าวเนี่ยนะคะแล้วบางข่าวเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย
อือฮึอือฮึ
แล้วความรู้สึกที่มันบอกออกไปก็ไม่รู้จะไปบอกออกทางไหนหรืออะไรยังไงเนี่ย
อือฮึ
มันทำยังไงกับตัวเองที่มันจะสงบลงได้อะคะ
มันเหมือนกับจริงๆแล้วถ้ากี้อยู่คนเดียวในโลกนี้เหมือนแบบไม่มีใครอยู่ข้างๆอ่ะเหมือนว่าเราตัวคนเดียวอ่ะป่านนี้แย่ไปแล้วค่ะป่านนี้คงนอนไม่สมทำอะไรไปแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมีคุณแม่ค่ะมีคุณแม่มีพ่อมีพี่มีหลายๆคนอีกเยอะค่ะ
ครับ อืม
ก็ให้กำลังใจแล้วก็คอยแบบเฮ้ย ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือให้กำลังใจตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกี้ก็ยังมีแรงที่จะทำงานแล้วก็ยังมีแรงที่จะแบบเดินหน้าต่อไป
ครับ
อีก
นะฮะ
แล้ววิธีให้กำลังใจของคุณแม่ล่ะน้องกี้แม่พูดอะไรกับเราคะ
นั่นนะคะนั่ง
อ่า
<laughs> แม่เหรอคะแม่ก็จริงๆแม่ก็บอกว่า เข้มแข็งไว้ลูกอ่ะแบบแม่ก็เป็นคนพูดตรงๆก็เข้มแข็งไว้ลูก ถ้าแม่ยังไม่ตายก็ยังมีแม่อยู่ข้างๆแม่ก็ยังจะให้กำลังใจลูกแล้วก็ยังจะเดินพร้อมไปกับลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เราปรบมือให้แม่ดีกว่า
ม โอ้โห
น่ารักมากเลย
น่ารักคุณแม่แม่เป็นคนน่ารักจริงๆค่ะเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้ทุกอย่างเลยนะครับในช่วงนี้ก็คงให้ทราบนะครับเรื่องราวของพิงกี้ในช่วงแรก
ค่ะ ค่ะ
ในเบรกหน้าครับเราจะมาคุยพิงกี้ต่อนะครับถึงเรื่องราวข่าวทุกข่าวพิงกี้วันนี้จะเคลียร์ทุกข่าวเลยนะครับสักครู่เดียวครับ
กลับมาคุยกับน้องพิงกี้นะคะต้องบอกว่าน้องพิงกี้ตอนนี้ถือว่าเป็นสาวน้อยที่กำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เจอมรสุมข่าวเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวที่เธอโกอินเตอร์ข่าวเรื่องการต่อสัญญาหรือเรื่องที่ทุกคนตอนนี้ต้องบอกว่าเป็น
อือฮึ
Talk of the Town ก็คือเรื่องของข่าวคราวการเป็นมือที่สามของเธอค่ะ
ถ้าเป็นคลื่นก็กระหน่ำเลยนะคุณน็อป
โอ้โห
จูนจูน
พายุเฮอริเคนกระหน่ำเข้ามารับโหไม่ไหวเลยนะฮะ
โอ้ยใช่ค่ะใช่
เนี่ยพูดถึงนี่จะ
คำ
นวดขมับเลย
ขอนวดก่อนแป๊บนึง
ว่าขมับเลย
<laughs> มันเป็นหลายเรื่องมาก ค่ะ
ตอนนี้มีข่าวหลายข่าวมากเลยแล้วก็ค่อยไปทีละข่าวนะฮะข่าวแรกคุณท็อปฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นข่าวในอินเทอร์เน็ตเลยนะฮะที่บอกน้องพี่กี้ได้ฉายาอย่างแรกเลยบอกว่าเป็นอีพริ้งคนลืมเมืองซึ่งพี่อยากได้มากฉายานั้นแต่ไม่เคยมีใครให้พี่เลย
อือฮึ อืม อยากได้มาก อ๋อเหรอคะ
พี่อยากได้มากเลยไม่มีใครตั้งพี่สักทีเลยมีแต่อีพริ้งแบบอื่น
<laughs> ก็ <laughs> รู้สึกยังไงอะคะก็ เออรู้สึกในข่าวที่เราเคยสัมภาษณ์ไปเราบอกว่าเราขอบคุณใช่ไหมคะขอบคุณกับฉายาจริงๆนี่คือประชด
อืม
<laughs> หมายถึงว่าเราพูดประชดไปว่า
อืม อืมอืม
คงไม่มีใครชอบอะค่ะว่าอีพิงค์นี่มัน
ค่ะ
อืม
คงเป็นมันก็แรงมากอะค่ะแต่ว่าก็จะให้พูดว่าเออด่าใครก็ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่ามาจากใครก็
อืม อืม
คงจะปล่อยเลยตามเลยก็แล้วแต่ใครอยากจะพูดอะไรก็พูดนะคะ
อืม
อืม
ไม่หรอกพอดีชื่อมันไปพ้องกันกับในเรื่องนี้ไงน้องพิงกี้
อือฮึ
อืม
ก็เลยเป็นอีพริงไง
อีพิงค์
แต่จริงๆก็ใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
เขาก็จะต้องหาอะไรให้มัน
งั้นฉันเปลี่ยนชื่อบ้างดีไหม ชื่อพี่พิงค์
อีก้อง ชื่อ ก้อง
เจ้าของไร่ถั่ว
ท่องไม่ใช่อีก้องท่องโลกถั่วอย่างนี้สิ อีก้องท่องโลกถั่ว
มาคุยเรื่องน้องก็เถอะเรื่องฉันพอละคนคงไม่อยากฟัง
อ่ะโอเค อ่ะเปลี่ยนมาเรื่องนี้กันบ้างน้องพิงกี้ค่ะอันนี้ที่คนบอกว่าคือเราก็ได้ฟังเรื่องราวที่คลี่คลายกันไปบ้างแล้วนะคะเรื่องของการเป็นมือที่สามนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แต่ตอนนี้เราตกอยู่ในตำแหน่งที่เหมือนกับคนก็มองบางคนได้ดูข่าวการแถลงไปแล้วบ้างบางคนไม่ได้ดูเงี้ย
อือฮึ
แต่คนก็มองอุ้ยตายได้ยินแค่ตรงนั้นน่ะพาดหัว
อือฮึอือฮึ
ก็มองว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นคนที่สร้างความร้าวฉาน ความรู้สึกของเราหรือว่ามีสิ่งอะไรที่เราอยากจะบอกกับคุณผู้ชมไหมคะ
จริงๆแล้วกี้ก็พูดนะคะก็สัมภาษณ์ไปเยอะแล้วเพราะว่ามันเรื่องราวเกิดขึ้นมันก็ประมาณ2 เดือนแล้วเรื่องเนี้ยมันยาวมากค่ะเพราะฉะนั้นณตอนนี้กี้ก็คงจะพูดได้ดีที่สุดว่าเรื่องมันจบไปแล้วแล้วก็ที่กี้พูดไปยาวอะไรก็แล้วแต่ที่กี้เคยพูดไปก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็กี้ก็คงคิดว่ามันจะจบแล้วก็จบแล้วก็คงจะไม่พูดอะไรแล้วอะค่ะ
อื
อื
คงไม่อยาก
ม
ม
พูดอะไรแล้วค่ะ
ฮะเดี๋ยวบอกล่าสุดเนี่ยมีฝ่ายชายเขาออกให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วก็ทุกอย่างจบลงหมดแล้ว
อือฮึ ค่ะ
ได้ยินอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างสบายใจบอกเป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ย
ก็ตั้งแต่ต้นกี้กับพี่เป๊กแล้วก็ทั้ง3คนนะคะก็เคลียร์กันไปแล้วแล้วก็จบไปแล้วตั้งแต่ต้นกี้กับพี่เป๊กก็เราก็เป็นพี่น้องแล้วเราก็บริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นก็ณตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เป๊กที่ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ อืม
ขอบคุณค่ะ
อื
อืมเพราะว่าตัวเราตอนนี้ได้โทรศัพท์คุยกันบ้างไหมคะแบบ
ม
ไม่ค่ะ
ไม่เลยคือตัดไปเลยเพื่อเราจะได้ไม่ต้อง
ยังค่ะ ก็ในอนาคตถ้าเกิดกับพี่เป๊กพี่เป๊กเขาก็โทรมาแบบเรื่องข่าวเงี้ยค่ะในอนาคตเราก็เป็นพี่น้องกันแล้วก็ยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องแบบเฮ้ยไปกังวลเพราะถ้ากี้ไปเจอพี่เป๊กข้างหน้าวันข้างหน้าอะไรเงี้ยก็เจอกันได้แล้วก็เราก็เป็นพี่น้องก็ไม่มีอะไรต้องเครียดอะค่ะ
อืม
น้องบอกบริสุทธิ์ใจใช่ไหมฮะ
ก็จะ
ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ ทีนี้ต้องบอกว่าหนุ่มในสเปคของเราเป็นแนวไหนทำไมพี่เป๊กนี่ถึงได้เลี้ยวเข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิตของเราได้
อืม
ก็ไม่มีหนุ่มคือด้วยความที่กี้โสดอะค่ะกี้ไม่มีแฟนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่กี้เกิดขึ้นเรื่องราวเกิดขึ้นสมัยก่อนเนี่ยก็
อืม อืม